สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่ 7 พฤศจิกายน 2567พี่น้องพบปะกันตลาดนัดโคกระบือ ตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับมาชมบรรยากาศกันนะครับแจ้งมาอยู่นะครับแอดมินอยู่จันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เอาวันนี้นะครับ บรรยากาศเอาเย็นๆนะครับลมหนาวๆนะครับ รู้สึกวันนี้นะครับ วัวควายเข้าตลาดหน่อยนะครับวันนี้นะครับ เอาวันนี้ครับ เข้าตลาดหน่อยนะครับวันนี้นะครับค่อนข้างจะเงียบเหงานะมารู้กันนะครับอ่ะมีแต่ควายเนื้อพี่น้อง ควายเนื้อนะบอกผูใหญ่ๆเนี่ย นะบอกผูใหญ่ๆ130นะเขาเจ้าให้กัน20,000คน ครับ สองตัวนี่เพิ่นให้กันสัก57เลยเนาะ เบิ่งใหญ่บ่ สองตัว57,000แล้ว เป็นตีราคาให้กันแค่20,000หน่อยๆนะครับ วันนี้นะบรรยากาศ
อันพอลุงเจ้าเงินลอยแล้วท่อนไปแล้วเนาะ
เพิ่นส่งสิบ่ได้นี่แล้วนะครับ
ได้บ่ได้บ่
ครับ
มันเป็นหยัง
เพิ่นบ่ให้
ตอนนี้เจ้า
<laughs> มันหลุด
เจ้าจักบาท ไปสิกลับบ้านแล้วนี่
เพิ่นให้กัน23
วัน
ซื้อวันนั้นนะ ครับ 60,000เพิ่นให้กัน60,000เพิ่น
ว่าตลาดว่าตา
เอาสองตัว60,000นะ สูง130บวกนะครับ135นะครับอ้วนๆใหญ่ๆเนาะ สูง135อ้วนๆใหญ่ๆนะ60,000นะครับสองตัว60,000ครับ
จักบาท
เพิ่นต่อ57นะครับ บ้านใดกันอยู่นะครับบ้านใดกันอยู่นะครับ
8,000ได้บ่
58,000ขึ้นมาแล้ว ขาดกันอยู่4,000นะครับตอนนี้นะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียครับ55,000สูงใหญ่ถึง135บวก135เอาหลาไปใส่ครับไป ครับ เบิ่งแม่มันครับส่วงดีนะครับเป็นควายอ่างลึกๆนะครับ เป็นควายอ่างลึกๆนะครับ ครับ หน้าตาดี โครงสร้างดีนะครับ ทรงลูกดีนะครับสูงลูกสูง125บวกนะครับ เป็นควายท้องปรากฏนะครับเป็นควายอ่างลึกนะครับ นะครับส่วงดีนะครับส่วงดีหางดีนะครับ ถ่ายดีนะครับ
ขายแล้วกันที่นั่นที่มันจะเล่มตลอดครับ
แม่
ขาย12,000 23,000ก็ไปดีนี่เขาก็บ่ว่า
แม่ 30,000ลูก20,000ครับ
มันบ่ได้ผมสิไปซื้อมาเลย
เป็นต่อราคากันอยู่นะครับ แบบนึงนะครับ
ผมก็ขาย10,000ผมก็ต้องซื้อมา9,000 9,000
ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
065ครับ
065
234
234
3978
3978นะครับสนใจโทรมาสอบถามกัน ครับก็เหมือนนี้นะ มื้อนี้นะครับบรรยากาศ เอาควายเนื้อเป็นไงควายเนื้อ นะครับ ผมส่งสิบ่ได้ถามหลายครับเพราะว่ามีควายอยู่แค่นี้นะครับ ครับมีควายอยู่แค่นี้นะครับแต่ว่าผู้ชมกับพ่อมีน้ำในหอยในห่างกันครับมีอยู่นะครับแต่ว่า บ่รู้หยังค่าหญ้าเกี่ยวเขาก็นะ ค่าหญ้าเกี่ยวเขานะครับเขาให้เขาดอเขาให้นะครับ ค่าหญ้าเกี่ยวเขาอยู่ช่วงนี้นะครับ บรรยากาศก็นะครับ ควายเพิ่นอันนี้เพิ่นต่อกันรอด เพิ่นให้กันรอด10,000ตัวนี้ครับสาวหน่อยนะครับ บ่ได้กันนะช่วงนั้น <coughs> เป็นตาได้กันมัน ครับ ยืนเล่นไป มื้อนี้บ่มีควายเลี้ยงเขานะครับ มีแต่ควายเนื้อ
ได้ไว้
อ๋อทางนั้นควายเนื้อลงมาอีกหรือเปล่าไปเบิ่งกันนะ ราคาจังได
มือนั่นเป็นหยังจะปล่อยพวก น้องไปว่าได้บ่3,000นี่สิไม่วัน เปิดเมื่อยังสิ ไอ้บ๊ายบายน้องหนีแล้วแม่เจ้าความ กันน้องว่าได้ขาย5,000ให้เป็นร้อยด้วย เดี๋ยวนั่นล่ะน้องก็ขาย 5,000นั่นล่ะแต่ว่า3,000ได้บ่ล่ะพอได้บ่ล่ะพอ ผู้ที่ซื้อจังซี่นะแล้วบัดปล่อยกล้วยเดี๋ยวก็ซื้อ3,500น้องไปแต่งเลยเขา500
เพิ่นให้กันรอด10,000นี่นะครับบักปูน้อยๆครับ จอยๆ
ให้เขาว่านี่ไปกินเหล้าของก็ขายบัตรของพ่อลุง
ส่งก็มองมาแล้วเป็นห้าง
ได้เนาะ สองตัว23ได้
เอาไปขายเลยทุน ขายเอา3,000ขายอยู่3,000
มันขาดเนี่ย
200ไหม เออ
100เดี๋ยวยักหลายเลยมันมีแม่มันคือดอกควายนะ
มันถ้าเอา
วางเสือกแล้ว วางเสือกแล้ว
ไม่ได้แล้ว
สองตัว สองตัว ก็ได้ครับ23สองตัว23ครับ23หรือ13,000ครับ23สองตัวนะครับ ได้กันนะครับ
25,000
ลงรถ งัวลงรถอันตราย แข้งขาหักไปเนี่ย น่าเสียเลยนะครับ เอาวันนี้ควายเนื้อกับพ่อได้ขายอยู่นะครับ สองตัวอ้วนๆกันนะสูงประมาณ115บวก120 23,000ได้นะครับ รุ่นนี้30,000นะครับ แต่ว่าบ่ได้กันนะครับ มื้อนี้ บรรยากาศค่อนข้างจะ ซบเซานะครับ ค่ายากเกี่ยวเขานะครับยากเกี่ยวเขากันนะครับ บรรยากาศนี่เลยนะ ทางคุณกำลังลงมาอีกนะครับสองตัวนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ เอานะครับ ผู้น้อยสูง125นะครับ14,500นะครับ อันนี้17,000นะครับ ควายสาวจอยๆนะครับ ควายสาวผอมๆนะครับสูง125บวกนะครับ
3,000ขึ้น เอา3,700ไป สำหรับวันคนกันเอง บน
คนกันนี้ เอา13,700 13,700นะครับตัวผู้ครับตัวผู้สูง120นะครับ เป็นไห่13,000
เอา500ไป เอา500ไปแบ่งกันไป จ้อยก็บ่สน จ้อย ไปใส่กินหยางก็แท้กินบ่สุกก็แท้ก็ย่างกันไปไม่
13,000เป็นไห่กัน13,000นี่นะครับยังขาดกันอยู่นะครับ
บ่ได้ปันล้านบุละร้อยจับเฮ้ยบ่ได้ค่าน้ำมันครับ ย่างหน่อยได้ค่าน้ำมันมันเนาะ
200 300ขายก็ขายบ่ขายก็แล้วไป
อย่าไปหาเล่นเงินร้อย200
หัวเงินเจ้าสำคัญ
ใจใจใจ
ใจเกียตอนปวดด้วย
ขายอยู่ขาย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 อยู่ขายอยู่
มามา
มา
อ่ะวันนี้นะครับ ควายเขาน้อยหน่อย ควายเลี้ยงบ่มีนะครับมีแต่ควายเนื้อนะวันนี้นะครับ ควายเลี้ยงมีโคมเดียวนะครับ ควายแม่ลูกนะครับมีโคมเดียววันนี้นะครับ ครับ พ่อได้เบิงนะครับวันนี้ บรรยากาศพ่อได้เบิงนะครับวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านเนี่ยก็แวะมาให้กำลังใจนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ เด็กหน่อยมีคนมาให้ 11,000 เนาะ สาวหน่อยจอยๆกับหมื่น ค่าตึงมัน